He said.
ปรับสีตัวอักษรไปแล้ว ต่อมาก็เป็นการปรับสี background นะครับ การใส่สีเนี่ยก็คล้ายๆกับสีของตัวหนังสือเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นการปรับขนาดของ Element นี้นะครับ Element เนี่ยเราปรับเป็นความกว้างความสูงตามที่เราต้องการได้นะครับ Height 100 พิกเซล กว้าง 100 พิกเซล เราก็ได้ Element เนี่ยมีขนาดกว้างคูณยาวก็คือ 100 คูณ 100 พิกเซลนะครับ หน่วยพิกเซลเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นหน่วยอื่นก็ได้นะครับ เป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ VH แบบนี้ก็ได้นะครับ VH เนี่ยก็เป็นหน่วยที่เทียบกับความสูงของหน้าจอ โดยที่ 100 VH เนี่ยก็คือ 100% ของความสูงหน้าจอนะครับ ถ้า 0 VH ก็คือ 0% ของความสูงหน้าจอ แล้วความกว้างเนี่ยเราก็สามารถใส่ให้กว้าง VW นะครับ VH คือความสูง VW คือความกว้าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราก็จะได้ Element เนี่ยมีขนาดความกว้างและความสูงเนี่ยเต็มหน้าจอนะครับ เรามาดูการใช้แบบเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะอิงกับ Element ที่ครอบมันอยู่นะครับ อย่างเช่น ผมใช้คลาส x y z ผมจะให้คลาสเนี่ยมันมีสีสีหนึ่งนะครับ ให้ background color เป็นสีแดง แต่คราวนี้เราให้ความสูงเนี่ยเป็น 50% นะครับ ความกว้างเป็น 50% สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือไอ element x y z เนี่ยมันก็จะเอาความกว้างกับความสูงเนี่ยไปเทียบกับ element ที่ครอบมันอยู่นะครับ ก็คือ element ที่ใช้ class abc มันก็ได้ความกว้างกับความสูงเนี่ยเป็น 50% ของ element ที่ครอบมันอยู่ครับ เมื่อไหร่ที่เราปรับไอ้ตรงเนี้ย element ที่ครอบมันอยู่เนี่ยให้มีความกว้างความสูงเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็จะปรับขนาดของมันตามไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันอิงกันแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ